อันนี้ผู้สื่อข่าวเพิ่งแจ้งเข้ามาที่ระยองตำรวจไปบุกจับกุมผู้ชายคนหนึ่งนะฮะชื่อว่านายวีระใช้ปืนยิงเห็นบอกว่ายิงเมียตัวเองต้องเรียกว่าตาวีระนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันคืออย่างนี้ต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันมาจากทางเจ้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคุณยายท่านหนึ่งชื่อว่ายายมนทาครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ เมีย ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คุณยาย คุณยายเองถูกฆ่าตายภายในบ้านพักนะฮะในจังหวัดระยองแล้วชุดสืบเนี่ยนี่ฮะอันนี้คือร่างของคุณยาย
ค่ะ ค่ะ
โดยพบว่าคุณยายเองเนี่ยน่าจะโดนยิงแล้วหลังจากนั้นชุดสืบก็ทราบว่าตัวของคุณตาวีระใช่ไหม
ค่ะ
ได้มีการขับรถหลบหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดอยุธยาโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจไปจับกุมคุณตามาได้คุณผู้ชมดูสภาพคุณตาที่เดินงอกๆแง่นๆเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าตาวีระเนี่ยตำรวจไปล็อกตัวมาพร้อมกับอาวุธปืนจุดสามแปด แล้วก็ปลอกกระสุนปืนนะครับคุณผู้ชมฮะ โดยตาวีระให้การว่าตัวเองเนี่ย คิดว่าตัวของยายน่าจะวางยาเบื่อ
อืม
วางยาเบื่อยายจะวางยาเบื่อตาตาพอคิดระแวงตาก็เลยใช้ปืนขึ้นมาขู่แต่เขาอ้างว่ายายวัยเจ็ดสิบห้ากำลังแย่งปืนคุณตาคุณตาก็เลยบอกตอนนั้นปืนมันก็เลยลั่นแล้วก็โดนเมียแก่ตาย เหตุการณ์เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะวันที่คุณตาแกยิงคุณยายเนี่ยคือวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเจอศพคุณยายแต่ยังไม่รู้ใครเป็นฆาตกร
อืม
แต่เขาสงสัยว่าคุณตาหายไปไหนจนกระทั่งวันนี้ตำรวจไปล็อกตาได้
อืม ค่ะ
ตาเลยบอกก็ระแวงคิดว่าเมียจะวางยาพิษก็เลยด่าแล้วก็จะยิงหลังจากนั้นเกิดการแย่งปืนกันปืนก็เลยลั่นวันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นทางซ้ายมือคือตอนที่มีการเอาตาเนี่ยนะฮะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตากำลังจำลองว่าตัวตาเนี่ยเจ็ดสิบสอง
อืม
แล้วเมียเจ็ดสิบห้าแย่งปืนยังไงไม่แน่ใจมีเสียงไหมตอนทำแผนไหนดูหน่อยนะฮะนี่
ค่ะ
ออกลงมาเลย
ตีที่ไหนครับบริเวณไหนครับ
ตีหัวปืนมันก็ลั่น
ลั่นตรงไหน
ยังไงลั่นยังไง
บริเวณไหนครับ
ลั่นมันปังมางี้เขาหันเงี้ยปังงี้เออรู้สึกว่า อย่างงี้ ใช่ผมผมเห็นเห็นเลือดที่เท้าแล้วผมก็เออแล้วก็ยาเขาก็เสียง เขาก็ อ่อน อยู่เหมือนกันทำท่าอ่อนผมก็ ไม่นั้นผมก็ตีก็ออกลงมาเลย
ตีที่ไหนครับบริเวณไหนครับ
ตีหัวนะครับผม
ตีหัวเนาะศีรษะนะครับด้านหลังเนาะ
ปืนมันก็ลั่น
โอ้ตายแล้วคนแก่น่าจะหลงลืมแล้วแหละคุณผู้ชมฮะคุณตาท่านก็เจ็ดสิบสองยายเจ็ดสิบห้าโอ้ตายังฆ่ากันอีกเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ตำรวจใช้เวลาสองวันคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้ตอนที่ตำรวจสอบคุณตาเนี่ยเข้าใจว่าตาน่าจะมีอาการหลงลืมแล้วแหละแล้วเข้าใจว่าตาน่าจะหวาดระแวงเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้นยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณยายด้วยเพราะเห็นบอกว่าลูกๆเองก็ตกใจเนี่ยนะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่คิดว่ากลายไปว่าคุณตาวัยเจ็ดสิบสองจะตกกลายเป็นคนร้าย
ค่ะ
ไปยิงแม่ผมทำไม
นี่ฮะ
ผมไม่ตั้งใจยิงก็ไม่
เสื้อผ้า
ประกองลงนั้นหน่อยเดี๋ยวล้ม
ทุกอย่างผมไม่ได้เป็นคนดูแลแม่ผมเป็นคนดูแลแกทั้งหมด ผมมีหน้าที่ซื้อกับข้าวมา แม่ผมหุงข้าวอุ่นกับข้าวให้กิน
อ่ะคุณผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะฮะที่ทางด้านตำรวจไปล็อกตัวมือปืนวัยวัยชรา
ข้าว